สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการชุมชนสุขใจมาแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้จุ๋มมาไกลถึงที่จังหวัดลำปางนะคะมาค้นหาความสุขนะคะในชุมชนของการเคหะแห่งชาตินั่นก็คือโครงการเคหะชุมชนลำปางนั่นเองจ้า ไปเลยค่ะ ตกลงให้หนูถืออะไรแน่ คุณผู้ชมคะการเคหะแห่งชาติไม่ได้พัฒนาเฉพาะที่อยู่อาศัยเท่านั้นนะคะแต่ยังพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการมีส่วนร่วมสุขภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมตามวิสัยทัศน์ที่ว่าสร้างบ้านสร้างสุขเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียังไงล่ะคะ ก่อนที่จะไปชมความสุขของ EP นี้นะคะจุ๋มวิงบอลว้าวอนเลยค่ะคุณผู้ชมคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืม YouTube ด้วยนะคะทางช่องการเคหะแห่งชาติ channel ค่ะอย่าลืมนะคะ Facebook แล้วก็ TikTok ติดตามให้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้เราก็มาถึงโครงการเคหะชุมชนลำปางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยแต่ว่านัดกับพี่วิทย์ไว้พี่วิทย์มาหรือยังก็ไม่รู้นะคะเราต้องไปหาพี่วิทย์ก่อนค่ะเพราะว่าผู้รู้อยู่ที่นั่นอุ๊ยตายพี่วิทย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่วิทย์เองค่ะนี่จะมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับพวกเรานะคะคุณผู้ชมพี่วิทย์ค่ะสอบถามพี่วิทย์เลยค่ะโครงการนี้เนี่ยการเคหะที่นี่เนี่ยเขาตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะกี่ปีแล้วคะพี่วิทย์คะ
ครับ สวัสดีครับ ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2533อะครับ
โอ้โห
ตอนนี้ก็ 33 ปี มีทั้งแบบ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านเดี่ยว 2ชั้นนะครับ
ค่ะ โอ้โห
บ้านแถวชั้นเดียว บ้านแถว2ชั้น
โอ้
ทั้งหมดที่เป็นสำหรับซื้อเนี่ยก็ประ
ค่ะ
มาณ864 หลังครับ
โอ้864 หลัง
ครับผมแล้วก็จะมี โครงการอาคารเช่าของจังหวัดลำปางเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นตึก 4 ชั้น
ค่ะ
5 อาคารนะครับ มีทั้งหมด 229 ห้องนะครับ
โอ้โห
ปี 66 เนี่ยก็ เป็นชุมชนต้นแบบการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นชุมชนสีขาวนะครับ
ค่ะ
ปลอดยาเสพติด แล้วก็เป็น ชุมชนที่ปลอดถังขยะครับ
โอ้โหไม่มียาเสพติดไม่มีถังขยะอยู่ในพื้นที่
ครับ
โอ้ยเด็ดจังเลยค่ะสุดยอดพี่วิทย์ขาโครงการใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายมีกิจกรรมแนะนำให้ฟังไหมคะว่ามีอะไรที่โดดเด่นบ้างคะพี่วิทย์คะ
ก็ในชุมชนนะครับก็จะมีกลุ่มอาชีพทำไข่เค็มนะครับ
ค่ะ
จะมีกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้านะครับกระเป๋าอย่างนี้ครับ
โอ้ ย ค่ะค่ะโอ้เยอะมากเลยค่ะอยากจะไปดูแล้วค่ะคุณผู้ชมต้องขอบพระคุณพี่วิทย์นะคะที่ให้ข้อมูลในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเป็นยังไงนะคะสิ่งที่พี่วิทย์พูดเจอเลยค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะป้าหมอค่ะนี่กว่าจะฝึกซ้อมกว่าจะนั่นไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะจุ๋มยังลำตามไม่ไหวเลยนะเนี่ยโอ้
ไม่ง่ายเลยค่ะ ค่ะ
ยต้องฝึกซ้อม
หลายๆคนขอยอมแพ้นะคะปวดเข่า
ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะมาถึงศูนย์เรียนรู้นะคะศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมมากมายในชุมชนแห่งนี้แหละค่ะแล้ววันนี้นะคะจุ๋มก็อยู่กับป้าหมอค่ะประธานชุมชนค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยสดใสจังเลยเนี่ยจุ๋มเนี่ยเดี๋ยวจุ๋มเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้
ค่ะ
ป้าหมอค่ะอยากจะรู้จังเลยที่ไปที่มาของนางรำสวยๆงามๆอย่างนี้ยังไงคะป้าหมอคะ
ค่ะ ค่ะนางรำสวยๆของเราเนี่ยคะได้รับการอนุเคราะห์จากการเคหะแห่งชาติให้ชุดสวยๆงามๆเรามานะคะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ชุดของเราเนี่ยสวยงามแบบนี้
โอ
เราอนุรักษ์วัฒนธรรมของทางพื้นเมืองชุดที่สวยงามแบบนี้เราไว้เตรียมต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่เขามาศึกษาดูงานในชุมชนเราบ่อยครั้ง
้ ค่ะ โอ้ เหรอคะ
ที่ผ่านมานะคะแล้วก็
อืม
จะเป็นงานบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นบุญผ้าป่าบุญกฐินนะคะบุญต่างๆนานาที่เขาเชิญเราไปด้วยใจอาสาไม่มีมูลค่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปด้วยความสุขนะคะ
โอ้ค่ะ
ความสวยงามแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วค่ะมีที่นี่ที่เดียว
หาไม่ได้จริงๆค่ะโดยเฉพาะนี่หน้าตาเขาคัดเลยใช่ไหมคะต้องสวยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเลยค่ะ สวยแบบนี้เลยค่ะ <laughs> นะคะเป็นการแสดง
โอ้
ล่องสะเปาที่ใกล้จะถึงแล้ว
ล่องสะเปา อุ้ยล่องสะเปาเหรอคะ
ลอยกระทงนะคะลอยกระทงที่ใกล้จะถึงเขาเรียกล่องสะเปา
อ๋อ ลอยกระทงล่องสะเปาเหรอคะ
ยังไม่พอนะคะเรายังมีอีกนะคะ
ค่ะ มีอะไรอีกคะ
ที่การแสดงของเรานะคะวันนี้นอกจากมีฟ้อนสวยๆงามๆแล้วเนี่ย
อ๋อ
เรายังมีของผู้สูงอายุค่ะอังกะลุงค่ะ
อ๋อมีอังกะลุงด้วยเหรอคะ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากการเคหะแห่งชาติเหมือนกันนะคะเครื่องดนตรีอังกะลุงซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่แปลกใหม่สำหรับชุมชนเราไม่เคยมีเล่นมาก่อน
ว้าว ค่ะ
แล้วเราคิดว่าเราอยากจะเอาอังกะลุงเนี้ยมาใช้กับผู้สูงอายุของเรานะคะเป็นการฝึกสมองฝึกให้สมองเราได้มีการกระตุ้น
โอ้ ค่ะ
กันอัลไซเมอร์
โอ้
ได้เป็นอย่างดีค่ะ
โหป้องกันอย่างดีนะคะอังกะลุงอันเดียวนั่ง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 อย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ก็อังกะลุงนี่เป็นการละเล่นที่เรากำลังฝึกซ้อมกัน
นะคะ โอ้ค่ะ
วันนี้ก็จะมีครูพี่เลี้ยงมาช่วยอยู่นะคะค่ะก็การเคหะแห่งชาติคุณกุ้งให้งบสนับสนุนอังกะลุงมา
โอ้ ย
แล้วก็เสื้อสวยๆเสื้อทีมมาด้วยนะคะเสื้อทีมด้วยค่ะเสื้อทีมใส่มาด้วย
มีเสื้อทีมด้วยเหรอคะโอ้โหมากันเป็นทีมเลยยกทีมมาเลยอังกะลุงนะคะคุณผู้ชม
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะปรบมือรัวๆยกนิ้วให้เลย โอ้โห จุ๋มยังส่งแบบอย่างนี้ไม่ได้เลยค่ะโอ้ยนี่ฝีมือจริงๆนะคะค่ะป้าหมอค่ะ
ค่ะ เราต้อง ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณจุ๋มคะเราต้องฝึกซ้อมกันบ่อยๆค่ะก็ได้ครูจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง
ค่ะ โอ้เหรอคะ
มาเป็นพี่เลี้ยงให้เรานะคะก็ได้การรับการอุดหนุนจาก
โอ้ ค่ะ
การเคหะแห่งชาติอีกเช่นกัน
โอ
ไม่ว่าจะเป็น้ค่าวิทยากรมาให้สอนนะคะไม่ว่าจะเป็นอังกะลุงเครื่องนี้นะคะก็การเคหะอุดหนุนเรามา
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
ให้การสนับสนุนเรามาเนาะนะคะก็เห็นในคุณค่าของผู้สูงอายุ
้ ค่ะ ค่ะ
ลำปางเป็นผู้สูงอายุที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดของประเทศไทยื
อ ม
จากสถิติที่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วผู้สูงอายุของเราต้องมีคุณค่าไม่แค่นี้นะคะกลุ่มอาชีพเราการแข่งก็สนับสนุนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ได้รับการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการทำไข่เค็มสมุนไพร
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เรามาต่อยอดกันเกี่ยวกับเรื่องของเป็นอาชีพค่ะ
โอ้มีไข่เค็มด้วยเหรอคะ ค่ะ
ทำเป็นกลุ่มอาชีพตอนนี้กลุ่มอาชีพไข่เค็มของเราได้รับการนิยมแล้วก็ได้รับ้การยอมรับว่าอร่อยมากตอนนี้เราต่อยอดสมุนไพรนอกจากจะเป็นใบเตยแล้วจะมีขมิ้นชัน
โอ ค่ะ เหรอคะ เออเหรอคะ
จะมีอัญชันจะมีมะกรูดมีตะไคร้นะคะซึ่งเป็นวัตถุดิบในชุมชนเราหาได้เองทั้งนั้น
ค่ะ อื ม ค่ะ
ใบเตยแล้วก็มีในชุมชนเราค่ะ
อุ้ยเด็ดจังเลยค่ะการเคหะให้ความอนุเคราะห์เด็ดมากๆกันไปดูดีกว่าอยากจับไข่นะคะ
ปลูกกัน ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะไปเยี่ยมชม
<laughs> ไข่เค็มไข่เค็มค่ะ
กิจกรรมไข่เค็มสมุนไพรของเรานะคะ ตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนจากการเคหะแห่งชาตินะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดอบรมนะคะอบรมทำไข่เค็มสมุนไพรแบบพอกชนิดพอกเสน่ห์ของการพอกเนี่ยก็เวลาที่เราเปิดออกมาเปิดถุงออกมาปุ๊บ
ค่ะ อืม ค่ะยังไงครับเปิดยังไงครับ
จะรู้สึกหอมสมุนไพร
อืม
หอมสมุนไพรนั้นทันทีเลยนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยค่ะนี่กลิ่นใบเตย
โอ้กินไปขอ
จะออกหอมฉุยๆอ่อยๆออกมา
อื
หอมๆ ค่ะหอมใบเตยนะคะถ้าเป็นพวก
มค่ะ
มะกรูดก็จะหอมแบบกรูด
ค่ะ อ๋อ
นะคะขมิ้นก็จะหอมเป็นมะกรูดขมิ้นค่ะ
อืมอืม
นอกจากที่เราจะทำเป็นไข่เค็มต้มแล้วเนี่ยเราก็จะมีการ
ค่ะ ค่ะ
ทางการเคหะเขาแนะนำให้ทำอย่างนี้นะคะว่า
อืม ค่ะ
เราจะใส่วันผลิตไว้ด้วยเลยวันผลิตวันไหนนะคะ
โอ้
เราเหมาะสำหรับทำไข่ดาวไข่เค็มวันไหนนะคะก็คือห่างไปอีก5วันเราสามารถทำเป็นไข่ดาว
เออ ค่ะ
เมนูของไข่เค็มสมุนไพรของเราเนี่ยจะมีทำไข่ดาวเราเอาไปผัดกับผักนะคะผัดเชียงดาผัดแตงกวาใส่ไข่ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่เค็ม
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมากค่ะได้เลยค่ะ
อุ้ย เด็ดจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไข่เค็มของเราเนี่ยตอนนี้เอาออกสู่ตลาด
เออ
เทศบาลมีงานกิจกรรมโชว์แสดงสินค้าอะไรเราก็เอาออกไปร่วมค่ะขายดีได้รับการยอมรับ
ค่ะ อืม ค่ะพี่กุ้งขาทำยังไงคะ
ดินสอพองส่วนผสมนะคะดินสอพอง
เออ
เกลือแล้วก็
ค่ะ
แกบขี้เถ้าแกบคุณอยากจะทำที่บ้านสักแผงก็จะแก้วประมาณนี้นะคะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ก็สัก3แก้ว เกลือ3 แก้วใช่ค่ะเกลือ 3 แก้ว
อันนี้คือเกลือ 3 แก้วค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะ
ดินสอพอง3แก้วขี้เถ้าแกบ3แก้ว
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มันจะมีสมุนไพรใบเตยนะคะ ที่เรา
ค่ะ
เตรียมไว้ก็คือปั่นใบเตยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาผสมคลุกเคล้ากัน
เออ
มันพอปั้นเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะเป็นแบบที่สำเร็จมาแล้วเราก็จะใส่อย่างนี้ได้เลย
ก็คือห่อไข่ได้
สำเร็จใช่ใช่ใช่
ค่ะนอกจากเราทำไข่เค็ม
ค่ะ
สมุนไพรจำหน่ายแล้วเป็นอาชีพที่กลุ่มอาชีพของเราสร้างรายได้อยู่ตอนนี้นะคะเราก็จะมียอดอ่อนทานตะวันที่ทางการเคหะให้การอบรมมาอีก
ค่ะ อืม โอ้ เหรอคะ
แต่เรามาสามารถที่จะมาปลูกแล้วก็มาบริโภคกันในครัวเรือนนอกจากยอดอ่อนทานตะวันแล้วก็จะมีแหล่งเรียนรู้ของเราอีกอันหนึ่งนะคะที่เราเป็นหน้าเป็นตามากๆเกี่ยวกับเรื่องของรูปหล่อรูปเหมือน
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ภาพหล่อรูปหล่อภาพจะนูนต่ำ
อ๋อค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นภูมิปัญญาของผู้สูงอายุในชุมชนของเรานะคะ
อืม
นอกจากในนี้แล้วนะคะเราก็ยังมีกลุ่มอาชีพอีกอันหนึ่งที่
มีกลุ่มอาชีพอีกเหรอคะ
ค่ะ
ยังไม่หมดเหรอการเคหะให้การสนับสนุนเนี่ย
อันนี้ ยังค่ะกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าพื้นเมือง
อุ้ยสุดยอดอะ มีตัดเย็บเสื้อผ้าพื้นเมืองด้วย
ค่ะ
พี่เจี๊ยบค่ะสวัสดีจ้า
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องจุ๋มโอ้โห
โอ้ยรู้ว่ามันกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าในจุ๋มรีบปรีเข้ามาเลยพี่เจี๊ยบโอ้
เหรอคะ เนี่ยกลุ่มของเรานะคะตั้งอยู่ที่ซอย2นะคะของการเคหะนะคะ
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
1นะคะเราเกิดจากการ ไปฝึกอบรมนะคะจากที่ศูนย์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานมาเสร็จแล้วเราเองเนี่ยก็เอามาฝึกชุมชน
ค่ะ
ของเราเนี่ยที่ศูนย์การเรียนรู้การเคหะซึ่งเป็นส่วนกลางนะคะของชุมชนก็ศูนย์นะคะมันสถานที่ไม่เพียงพอค่ะค่ะ
ค่ะ เราก็เลยต้องขยายออกมาให้แบบทุกคนมาเดินดูได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ถูก
งานฝีมือของเราในชุมชนนี้นะคะ
ค่ะ
ขั้นต้นเราก็จะเริ่มในที่การตัดผ้าเย็บผ้านะคะจะเป็นส่วนมากเราจะเน้นผ้าพื้นเมืองนะคะ
โอ้
งานที่เราจะทำเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์จริง ๆ แล้วก็คือเราจะต่อยอดด้วยการปักคริสตัลนะคะ
ค่ะ คริสตัลนะคะคุณผู้ชมค่ะ
การปักคริสตัลนะคะ การปักของเรานะคะ ก็จะปักเป็นคริสตัลประมาณอ้ย่างนี้นะคะ
โอ
เป็นกระเป๋าหิ้วก็ไม่พอนะคะ
กระเป๋า ค่ะ
ก็จะทำมาเป็นกระเป๋าสตังค์นะคะ ประมาณนี้นะคะ
โอ้
กระเป๋าสตังค์นี่ค่ะ
ตื่นตาตื่นใจค่ะ
ใช่ค่ะตื่นตาตื่นใจนะคะแล้วก็จะทำเป็นเหรียญอย่างนี้ก็ได้ค่ะนี่นะคะสินค้าของเราก็จะมีหลากหลายรูปแบบอะ
ดึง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  ค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้
ค่ะค่ะ
เทศบาลถือว่าเป็น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของชุมชนห้ามที่อื่นทำเลยนะคะ
ค่ะหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งชุมชนค่ะที่เรา
เหรอคะ
จะรักษาไว้นะคะ
แพงไหมคะป้าเล็กขาแต่ละอันนึง
ไม่แพงค่ะท่านผู้ชมค่ะ
พี่จับมือเนี่ยมาเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยคะ
อันนี้ใบละ300ค่ะณที่นี่นะคะ
ว้าย 300
300 บาทนี่ถูกมากปักกันตาแตกตาปิ้นนะคะ
เหรอคะ เหรอคะ
แล้วก็ เฉพาะสายนี้ก็
ค่ะ
เป็นร้อยแล้วเพราะฉะนั้น้ไอ้ที่คริสตัลที่ผ้าแล้วงานอีกบอกเลยว่าเราขายในราคาที่ถูกจริงๆค่ะ
โอ ค่ะ โอ
เราให้ผู้ชมราคาลูกค้าที่จับต้องได้ค่ะไม่แพงเลยค่ะไม่แพงเลย
้ โอ้จับต้องได้จริงๆค่ะจุ๋มจับแล้วเนี่ยค่ะโอ้โหนี่
ค่าจับแล้ว
นี่แงะออกมา
นะคะ ค่ะ
<laughs> นี่บอกว่าทำจนตาแฉะตาปิ้นอ่ะคุณผู้ชม่
ใช ค่ะกลัวจะมาประกอบเข้าตัวกับหูกระเป๋าอีกนะคะ
โอ้ อ๋ออันนี้คืออะไรคะ
ที่เรา เป็นผ้าชาวเขาค่ะ
คุณป้าหยิบมาเลยค่ะ
เป็นผ้าของชาวเขานะคะคือที่อยู่ในชุมชนนี้ซึ่งอายุมากละ80แล้วเขาปักมาเราก็ช่วยซื้อค่ะช่วยซื้อ
อ๋อ ก็เอามาประดิษฐ์ประดอยตกแต่งอย่างเงี้ยอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะประดิษฐ์ประดอยค่ะเอามาเป็นกระเป๋าสตางค์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาทำกระเป๋า
อืม
จุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่ ทำในเรื่องของแพทเทิร์นจะเห็นนะคะ
อ๋อค่ะ
เนาะแล้วก็ตัดเป็นตัวเลยค่ะก็แนะนำเขานะ
ก็คือใครจะตัดชุดก็มาวาง pattern ตรงจุดนี้
ใช่ค่ะ
ออกแบบตัดเย็บให้เสร็จ
ถูกต้องค่ะ
ผ้าเพิ่มใครสนใจจะซื้อผ้าก็สามารถซื้อได้ที่นี่
ได้ค่ะเราก็มีผ้าขายด้วยตัดเป็นทีมเป็น
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ชุดได้หมดค่ะแล้วก็เรามีฝีมือในเรื่องของการวางแพทเทิร์นอะไรต่ออะไรค่ะ
โอ้ ค่ะ อืม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะที่
ค่ะ
เมื่อมีการงานวางแพทเทิร์นแล้วเราก็จะมาเย็บกันที่นี่นะคะจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเย็บผ้าพื้นเมือง
ค่ะ อืม อ๋อ
นะคะเป็นจุดเย็บเลยโดยจักรที่เอามาวางเนี่ยนะคะสมาชิกกลุ่มเรา
ค่ะ ค่ะ
นะยืมจาก ที่ทำการนะคะกลุ่มมาแล้วก็เอามากระจายที่บ้าน
ค่ะ
แหล่งนี้จะเป็นแหล่งผลิตใหญ่นะคะซึ่งเรารับงานเย็บ ชุดพื้นเมืองของเด็กค่ะค่ะ
อุ้ยแต่ละชุดเด็กน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมราคาก็ถูกผ้าก็ดีดีคุณผู้ชมใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่เจี๊ยบมากๆเลยนะคะที่พาชมงานฝีมืออุ้ยตื่นตาตื่นใจใส่จะต้องเสียตังค์อีกแล้วเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะวันนี้สนุกสนานมากมายมีรอยยิ้มมีความสุขมีสีสันจริงๆค่ะคุณผู้ชมสารพัดศิลป์งานศิลป์งานฝีมืองานช่างงานถักโอ้ยสารพัดที่จุ๋มได้เรียนรู้จนเรียนไม่รู้จะรู้ยังไงเลยค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ YouTube ช่องการเคหะแห่งชาติ Channel Facebook Fanpage โอ้ย TikTok สารพัดกดกันให้รัวๆเลยเจ้าค่ะ อุ้ยวันนี้จุ๊บๆสวัสดีนะคะรักเสมอจ้า